สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ
มาบ่เห็นจักเที่ยเนาะ
มื้อนี้ส พาโชคกับพาพี่พาน้องมาที่วัดบุรพารามครับ
เดี๋ยวนี้
ครับก็มาอยู่เกือบซุมื้อแหละครับ มาเรื่อยๆแต่ว่าก็ แนวทางกับอาจารย์เพิ่นก็หัวเสียสิให้มื้อนี้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นลูกมันจะได้มันขึ้นนี่
ครับอาจารย์หัวแต่ใดเมื่อคืนนี่ว่าซั่นครับพี่น้องครับสดๆร้อนๆเอาจังไดพี่น้องก็มาฟังมาเบิ่งนำกันครับว่าแนวทางสิเป็นจังไดอาจารย์ได้ตัวใดครับ ตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับ
สการค่ะ
ครับเจริญพรเด้อโยมแม่โยมพ่อก็ได้ พิมพ์ซองขึ้นมาพันซองแต่ว่า ลูกก็ทำญาติโยมทั้ง เป็นติดตามทั้งหยังล่ะ ทั้งลูกนี่หาได้700 700ซองแล้ว700ซองอีก300ซองนั่นครูบาเพิ่นจะแจกน้ำบ้านบ่ แจกน้ำบ้านเป็นประปาสามัคคีก็คือเปิดซองวันที่1
หนึ่ง
เปิดซองวันที่1 1มกรา
1 มกรานะครับ
เปิดซอง1 มกรา
ถ้าผ้าป่าจะมาจากสมุทรสาครนั่นวันที่31
ที่31
ครับวันที่31ไล่เลี่ยกัน แต่ตั้งจากอุดรนี้จะก่อนปีใหม่ว่า ก่อนปีใหม่กับ ทางนอก ทางประเทศ เกาหลี
มุมมาจากเกาหลีมาครับ
เกาหลีก็มี
อ๋อ
ว่าจะมาในช่วงปีใหม่นี่ละ <coughs> ก็เลยว่าเอามาซอยกันคนละทาง
ครับ ก็ดีอยู่มาหลายทางก็สิได้ช่วยกันกุฏิก็สิได้แล้วเร็วเนาะ
แม่น ซึ่งจะเฮ็ดประตูโค้งขึ้นน้ำเจ้าว่า
โอ้เฮ็ดประตูโค้งขึ้นน้ำติครับ
ประตูโค้งขึ้นทางเมนเฮ็ดประตูโค้งขึ้นทางเมน
โอ้ประตูเขาทั้งพุ่นเนาะครับทางด้านตะวันตกเนาะครับ
แม่น แม่นมื้อนี้ก็พาไปหาตัดไม้แดง
เฮ็ดแบบบ่ครับเฮ็ด
ไม้แดงเฮ็ดเป็นเสาว่ะเอาเป็นเสา
โอ้สิเฮ็ดไม้แม่นบ่ครับเฮ็ด
แม่นคือจังประตูโค้งทางนี้ล่ะ
ครับ
แต่ว่าจะบ่เฮ็ด แบบนี้ดอกจะเฮ็ดเป็นคล้ายๆว่าเป็นประตูเป็นซุ้ม จะบ่เฮ็ดใหญ่ปานใด
บ่เฮ็ดใหญ่
แม่น
แต่เป็นเอาไม้แดงมาเฮ็ดเสามัน
แม่นพาไปตัดไม้มื้อนี่ให้เพิ่นไปตัด ได้แล้วล่ะเสาก็รอแค่ขุดหลุมแล้วก็หามือยกขึ้น ยกขึ้นก็สิเฮ็ดประตูโค้งขึ้นทางพุ่นนำก็นี่ล่ะประตูโค้งก็คือไว้ว่าเอาซองที่ว่าพากันเฮ็ดซองผ้าป่านี่ล่ะขึ้นมา
ครับ ครับผม
พิมพ์ขึ้นมาพันซองน่ะล่ะ <coughs> เดี๋ยวนี้ก็สั่งเพิ่นพิมพ์ก็สิรอจัดส่ง หม้องนั้นหม้องนี้ตาม
ครับ
สายที่ว่าเพิ่นรับได้หม้องละจักซองจักซองสิหม้องละ100 200
ครับเราก็ฝากไปเรื่อยๆนะครับ
แม่นก็สิ ส่งไปเพิ่นก็สิ พาไปแจกจ่ายก็ได้รวบรวมมาว่าเปิดวันที่1
ครับบอกบุญญาติโยมไปนำ
เปิดซองแม่นเปิดซองวันที่1เปิดซองวันที่1แต่ ถ้าอยากร่วมมาทำบุญนำลูกก็ได้
ครับ
<coughs> กำลังสิขึ้นกุฏิแล้วล่ะ
ครับกำลังที่
คอยเฮ็ดไปนำเรื่อยๆ
ยกเสายกโครงบ่อาจารย์
ยกครับยกวันศุกร์นี่พ่อ
ยกวันทุกศุกร์ที่สิถึงนี่เนาะ
แม่นยกวันศุกร์
ทำพิธียกเนาะ
แม่นยกวันศุกร์นี่ล่ะ พูดถึงว่าตัวเลขนี่ลูกก็เพิ่งได้นี่ล่ะพ่อเพิ่งได้มาเมื่อคืน
ครับเพิ่งอาจารย์เพิ่งนั่ง เมื่อคืนนี่ติครับ
แม่นนั่งคืนนี่พ่อ
วันนี้บ่มีขันน้ำมนต์เนาะอาจารย์เนาะ
ว่า เสียดายอยู่ว่าเราเลขขันน้ำมนต์งวดเมื่อกี้นี่ ลูกว่ามันเป็นเก้าเนาะลูกก็ว่าเก้าแล้วเนาะ
คันแม่นอาจารย์ว่าคือโยมพ่อนี่
แม่น โยมเพิ่นมันเห็นว่าเป็นเลขหาเนาะ
โยมพ่อนี่ล่ะเขามาทวงคนแรกว่าโอ้หางามว่าซั่นอาจารย์ว่า
แม่น
ตั้งแต่เบิ่ง
เด็กเก่าเนาะ
เนาะ
อยู่ในอั่นคลิปของอัน
ลูกก็ว่าเอ้าเลขหามันแอวยาวเนาะลูกก็บ่ได้ว่าเลขหานำเนาะ ถ้าจับใส่
ป๊าดเลขหาคืองามแท้ยังได้พากันว่า
เป็นหาก็สิ 84 85อยู่เนาะพ่อ
โอ้ยคันจับใส่เป็นหาคือจังโยมพ่อว่านี่คักกันแล้ว
แม่น
ตึมล่ะติ
<laughs> ลูกว่าเลขเก้าแล้วเนาะ
ครับก็ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังเอ้า
แม่นก็มีนี่ล่ะมันพลาดแต่นี่มันนำมันว่าชัด
ครับมันก็เป็นไปได้หมดนะแต่ว่าตัวเลขมันก็
มันก้ำกึ่งเนาะพ่อ
มันก้ำกึ่งแม่น
ก้ำกึ่งมันก็ถึงเก้าก็ได้หาก็ได้จังซี่นะ
ครับ
พูดถึงว่าเลข นั่งกับมื้อคืนกับเลขฝันลูกฝันว่าจั่งซี้ตัวพาออกไปนั่งมาแล้ว ฝันว่าเลขออก ถูกหวยที่ว่านั่นในความฝันว่าเลขออกตัวนี้เลขถูกหวยลอตเตอรี่ว่า
โอ้อาจา
โอ้
ถูก
รย์ฝันมันครับ
แม่นถูกลอตเตอรี่แล้วก็ถูก ใต้ดินพร้อมว่าตื่นมายังดีใจอยู่
ถือทั้งหกตัวเลยติ
บ่ถูกสองตัวแม่
แต่ว่าลอตเตอรี่แต่ว่าเป็นเลขไทย
แม่น เลขท้ายลอตเตอรี่สองตัว
อ๋อ
สองตัวล่างนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ <coughs> ก็บวกบนไว้นำ
ค่ะ
ก็บวกบนไว้นำเนี่ย พูดถึงว่าเลขนี่ มันก็บ่หลายตัวว่าก็แค่สามตัวกับสองตัว
ครับ อาจารย์ฝันว่าไหนเนาะครับ
ลูกก็จะ ฝันนี่ล่ะคือจังลูกเว้าให้ฟังล่ะพ่อ
โอ้ก็คือตัวนี้เลยมันบ่ครับ
แม่นนั่นน่ะเลขฝัน
อืม
ที่ว่าวงกลมสี่เหลี่ยมไว้นั่นคือเน้น
โอ้ที่อยู่ในสี่เหลี่ยมคือเน้นนะที่ครับ
แม่น กับขีดเส้นใต้ไว้นะพ่อ
อืม
<coughs> นี่เลขนั่งตัวบนนี่เลขนั่งเมื่อคืนนี่
อื มเลขงามตัวนี้
โอ้เด็กสวยทั้งสองสุด
71มันก็สิมาออกดูแต่ตอนนี้ลูกว่าอยู่
อืม
มันบ่แน่แล้วมัน
ดีแล้วดีแล้ว
ออกแล้วมันก็ออกได้คือเก่านั่นล่ะ
ตัวเด็กมันก็ออกได้อยู่ว่าเศร้าอะไรอาจารย์ว่าแต่มัน
แม่น
ห้อยคือมักแต่น้อ91นี่
<laughs> มากบ่แม่
<laughs> ซื้อสุเทีย
ว่า
ซื้อสุรอบ
มารอบนี้ละ ลูกว่าสิมารอบนี้ละ
ซื้อสุงวดตัวซื้อไว้
นี่ล่ะเป็นเลขฝันของนางนะเป็นเลขที่ลูกฝัน
อันทั้งเทิงเป็นเลขที่นิมิตได้มันบ่ครับ
แม่นเป็นเลขนั่งเมื่อคืนนี่พ่อ
นั่งสมาธิ
เลขฝัน 78 71
โอ้ได้ 948เลยตัวนี้
แม่น
948
นี่ล่ะ48นำมาสั่นงวดเมื่อกี้นี่เนาะพากันนำอยู่สั่นงวดเมื่อกี้นี่ 48
วันนี้ก็งามอยู่48
48 94นี่ ก็งามอยู่
ทางบ่ดังปานใด
4894นี่ตัดเลนได้เนาะ
มา
แม่นเทิงมันจะเข้าปีใหม่ลูกคิดว่า เข้าปี6 64สิเข้าปี65เนาะ
ครับ
ลูกคิดว่าจะทิ้งท้าย เลข6อาจจะกลับหัวมาเป็นเลข9ก็ได้
ก็บ่แน่แล้วเนาะ
เนาะทิ้งท้าย64ก็อาจจะเป็น94หรือ49จังซี่นะ
ครับครับครับมีสิทธิ์
อาจสิตกตาติ
แม่นเพราะจะเข้าปีใหม่พอดี
โอ้แต่เลขฝันคือได้คักแท้
งามบ่พอ
งามงาม 79 71
งาม เลขงาม
76ว่า 76
โอ้ย 76ห่วยโอ้มัน
แม่น
หันหัวให้เสยตัวนี้แม่
นั่งฝัน
พ่อนั่นพ่อตื่นขึ้นมาลูกก็ซื้อเลยซื้อลอตเตอรี่พร้อม
โอ
เดี๋ยวนี้
อ๋อ้
นี่บ่ 76 71
ฝันแล้วก็ซื้อเลย
แม่น ฝันนั่นฝันมื้อคืนเอามื้อเช้านี่ลอตเตอรี่มาพอดี
เดี๋ยวพอดีเลยติ
แม่นก็เลยหยิบไป3ใบ
อืม
ดีใจแล้วนั่นถือเลข
หือถือเลขบ่
ฝันแม่
โอ้
ฝันว่าถือเลขดีใจว่าซั่น
ดีใจแล้วเนาะถูกหน่อยก็ดีใจถูกหลายก็ดีใจดิ
แม่น อันนั้นเลขฝัน แต่ว่าลูกวงกลมมันสี่เหลี่ยมไว้นั่นคือว่าลูกเน้นให้
เน้นให้คือ71เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น 71กับ91
ตัว
ตัว 76นั่นก็
ศูนย์
ร่องลงมาซื่อๆ
ครับขีดเส้นใต้ไว้
แต่ที่ว่าลูกมักก็มีแค่สี่เหลี่ยมไว้นั่นล่ะ
อ๋อที่อยู่ในสี่เหลี่ยมเนาะคือตัวเน้นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น สี่เหลี่ยม
เน้นให้
71 79
สามตัวนี่ก็งามอยู่
76
ตามตัวก็แล้วแต่พี่น้องเพิ่นสิไปตัดเอาเนาะ
6 กับ9 อย่าว่าเป็นตัวเดียวกันอีกเด้อ
นั่นแหละ
79
ลูกก็ย้านมันเป็นจั่งซี้ล่ะเพราะว่าตอนอยู่นี่มันจะเป็นจั่งซั้นมักเป็นจั่งซั้นแหม
79 แม่น
แต่ว่า
1กับ 0 6 กับ 9
1 กับ0 นี่ถ้าสิเป็นไปได้ก็ได้มีแค่90แหม
อืม
แต่ว่า 770บ่น่าจะมาดอก
เป็นได้เท่านั้น
ถ้าเป็นได้คือ90ติ
แม่น91อาจจะเป็น90
อ้าวก็สวยเด้อเนาะ
แม่น
ขึ้นลงแต้มหนึ่ง
เพราะว่าเลขคำนวณลูกก็ได้ตัวเดียวกันพร้อมอยู่นี่
โอ้ก็เลยเอาแต่ชุดนี้มันว่าอาจารย์
แม่นก็เลยชุดนี้เลขนี่เลย
ครับ ถ้ามันคือกันเอาชุดเดียวนะอาจารย์
แม่นนี่เลขที่ลูกคำนวณ
เอามาเบิ่งนำก็ได้อาจารย์ครับเลขคำนวณก็ได้
บนกับล่าง เนาะ
มันได้ตัวเดียวกัน
ได้ตัวเดียวกันพร้อมแม่
อือฮึ เอานั่นเป็นเลขคำนวณของอาจารย์
แม่นงวด
98 90 18 10
71
ล่าง
โทษเด้อพี่น้องเด้อ
ล่าง 73 71 53 51 53 51
เอาพี่น้องวิเคราะห์ด้วยครับซ้ายมือครับ ซ้ายมือของกล้องนี่แหละครับ98 90 18 10นั่นนี่คือบนเนาะครับเลขคำนวณของอาจารย์ครับ
แม่นเลขบน
ล่าง 73 71 53 51ครับเท่านี้
แม่น
โอ้สวยเลขคำนวณก็สวยครับงวดนี้
อันนี้เป็นสูตรคำนวณเนาะอยู่ขวาอยู่ซ้าย
แม่น
คำนวณก็สวยครับ
มือ
สูตรคำนวณ
คำนวณก็สวยงวดนี้
งวดเมื่อกี้ก็86กับ48บ่มันออก58ซ้ำเลขคำนวณก็ได้
ครับ
โอ้มาออกหม้องกลางมันนี่
งวดนี้เลขคำนวณนี่
เนาะงามอยู่ลูกว่างาม
งามอาจารย์ มัก
มันคือเลขเจ้าของบ่
ว่าแล้วมักมันเป็นเลขที่
จนมา98นี่ก็ตัดเลนก็มีเนาะพ่อ
ครับ
98นี่ก็ได้
98ก็มี อยู่หัน
71ก็มี
ครับ71ก็มี53 51
เก้า
53 51ก็เป็นเลขที่
เลขดังบ่พ่อ
เลขดังพร้อม เอาพี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเลขอาจารย์คำนวณกับมาเข้ากับเลขดังคือกันครับ แล้วก็เลขฝัน เลขนิมิตครับเลขนั่งสมาธิใด ทั้งบนเป็นเลขนั่งสมาธิใดเด้อครับท่านผู้ชมครับ
แม่น เลขนั่ง
ครับเลขนั่ง นั่งเอางวดนี้อาจารย์บ่ได้เฮ็ดขันน้ำมนต์
แต่เลขฝันอยู่ตารางบ่อยู่ทางล่าง
แม่นเลขฝัน
ครับเลขฝันอยู่ใต้ครับคือ
ใต้อยู่ใต้
ฝันว่าหวยออกตัวนี้ถือหวยจังซี่นะแม่
จ้ะ
ฝันว่าถือแล้ว
ฝันว่า แม่นถือลอตเตอรี่ว่า
โอ้ฝันว่ามันออกลอตเตอรี่
แม่นออกตัวนี้เลยจังซี่นะ ตื่นมายังดีใจอยู่
71นี่ว่าอาจารย์
แม่น
71 76
76นี่มันนั่นเป็นลางๆมันเป็นลางๆคล้ายๆว่ามันเป็นอันที่ว่า
โอ้
ลูกกันนั่นที่ว่ามันถูกนั่น71แต่776นี่มันเป็นที่ว่าลอตเตอรี่ที่ว่ามีนำกันในความฝัน
ครับ
มีความกันในความฝันนะ
คือเห็นล่างๆมันบ่อาจารย์ครับ
แม่นบ่ก็ว่าบ่ล่างดอกพ่อแต่
ปรากฏว่าเห็นล่างๆ
ที่ว่าหวยมันถูกนั่นในความฝันมันถูก 71
มันมี76นำ
แม่นแต่ว่าลอตเตอรี่มี76นำนะ
อืมครับ
จ้า
มี 76นำ
ครับ
ในใบนั้น
แม่น มันคล้ายๆว่ามันมีอยู่2ชุดมี76กับ71จังซี่นะแม่
จ้า
แต่ที่ว่ามันถูกนั่นมันถูก71จังซี่นะลูกก็เลยเน้นให้ตัวนั้น
ครับ
จ้า
ในความฝัน
โอ้ก็ฝันครับพี่น้อยอาจารย์เนาะ
แม่น ฝันตื่นมายังดีใจอยู่
ฝันว่าออกเลย
<laughs> ว่ามันถูกอีหลี
<laughs> ว่ามันเป็นความจริงติ
แม่น แล้วถูกหลายใบไหมพ่อก็สิว่า ถูกหลายใบแล้วถูกใต้ดินนำจังซี่นะ
อ๋อครับ
โอ้
มันได้หลายนะในความฝัน
อ๋อในความฝันว่าได้แล้วเอา
แม่น
แสดงว่าเลขน่าจะเข้าแล้วเด้เนาะคันอาจารย์เคยฝันแบบนี้บ่ครับอาจารย์ครับ
เลขเขา
ก็บ่ว่าบ่เคยฝันแต่มันคล้ายๆว่าก็คือจั่งเขาขนเงินมาให้นั่นแหม
อืม
เงินมาให้ก็เหมือนว่าได้เงินได้หลายนะแม่พ่อ
คือจังแต่ก่อนๆเนาะ
คือจังงวด
แม่น
ครับ
ฝันงวด
แม่น ก็คือ
คือฝันว่าได้หลายๆติครับ
ไว้ว่าฝันนี่ก็เหมือนว่าได้นี่ได้จับหอนเงินพุ่นนี่เงินเขาจ่ายน่ะ
ครับ
ได้ใจได้จับหอนเงินนั่งได้นับก็ยังดีใจอยู่
อืม
เงินมันเป็นหลักแสนพุ่นนะพ่อ
โอ้
จ้า
แสดงว่าฝัน
แม่น
เป็นจริงฝันเป็นจริง
นับเงินยังดีใจอยู่ เงินมันหลาย
ครับ อาจารย์มีหยังสิฝากถึงญาติโยมอีกก็ฝากแล้วเด้อครับ สิบอกบุญ
แม่นกันบอกบุญก็นี่ล่ะก็ลูกกำลังสั่งกันว่ากุฏิก็กำลังสั่งเสา
ญาติโยมก็ได้ครับ
สั่งอันนั้นหินสั่งทรายไว้จะมายกร่างวางโครงขึ้นก็วันศุกร์จะถึงนี่
ครับ
เพิ่นก็จะมานี่ล่ะ แต่ว่าก็มีโยมแม่เพิ่นอยู่ดอกเพิ่นมาภาวนาไว้ว่าเพิ่นจะมาซอย10,000
ครับผม
เฮ็ดกุฏิขึ้น เพิ่นจะมาวันที่20บ่วัน20เพิ่นจะมาอีก เพิ่นภาวนาไว้ว่าจะมาซอยสร้างแล้วก็ ว่าประตูโค้งนี่ลูกก็เฮ็ดซองขึ้นมาถ้ามันขาดมันเขินก็ มาร่วมกับร่วมเฮ็ดนำลูกก็ได้เพราะว่าเสาก็ที่รถก็มาน่าจะเห็นอยู่เพราะว่ามันตัดต้นไม้ลง
ครับครับครับเห็นอยู่ครับ
นะต้นแดงไปเอาเสาแดงเฮ็ด
ใส่บ่ได้ใส่คอนกรีตบ่ได้ใส่เสาปูน
แม่นเอาเสาแดงคือจังประตู
เสาไม้แดงครับ
ทางนี้แหละว่า
ครับ
ก็จะเป็นแค่สองเสาเพราะว่ามันเป็นทางขึ้นเมรุ
ครับ
ทางขึ้นหม้องเมรุมาทางนั้น ขึ้นมา กันแล้วจากนี้ก็สิ ไว้ว่าลูกก็จะเทพื้นอ้อมศาลา
ครับ
เทซีเมนต์เทคอนกรีตนี่ล่ะอ้อมศาลานี่ล่ะ
ศาลาหลังนี้เลยติครับเฮ็ด
แม่นเพราะว่าทางผมมันยังเป็นทางหินอยู่
ครับเฮ็ดใหม่เนาะครับ คือต่อเติม
แม่นยังเป็นทางหิน ก็เทแค่ว่าคอนกรีตนะเพราะว่าคอนกรีตถนนแบบนั้น
ครับ ครับผม
เพราะว่าข้างทางนั้นมันยังเป็นขี้หินอยู่ เป็นขี้หินอยากเทอ้อมมานี่ล่ะ
ครับผม
อ้อมถนนมานี่ล่ะ ก็นี่ล่ะก็รอเบิ่งในช่วงเพิ่นว่าเฮ็ดประปามาครับ
หายแล้ว
อืม
ในช่วงจะพิมพ์ซองจัดซองส่งประปาไปทาง ญาติโยมต่างๆนี่ล่ะ ว่าจะมันเหลือจากประตูโค้งก็สิได้มาเฮ็ดตรงนี้ ตรงนี้ก็ว่าสิเทพื้นออกไปอีกเพราะว่าหน้าฝนมันก็จืดมันก็แฉะจังซี้
ครับ
หลายอย่าง แต่ก็ขอเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับเอาพี่น้อง FC ผู้ใดถ้า อยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง หรืออยากร่วมกินร่วมทานกับพระอาจารย์ หรือพระตรงเฮานี่แหละครับก็เชิญทางแอดมินก็ได้ครับ หรือว่า
แม่นผ่านทางพ่อผ่านทางพ่อก่อนก็ได้
ครับผ่านมาทางแอดมินก็ได้เด้อครับ
ผ่านทางพ่อก่อน
เด้อถ้าพี่น้องผู้ใดมีจิตศรัทธาหรือว่าโชคหมานหรือจังใดหรือ ต้องการทำบุญ สายบุญเฮาครับก็เชิญได้ทุกผู้ทุกคนนะครับ เด้อเชิญผ่านมาทางแอดมินทุกช่องนี่แหละครับ ที่มาถ่ายทำ ครับได้ทุกช่องครับ
เพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ
ครับ
ใกล้ปีใหม่แล้วก็สิมีแต่สิ่งดีๆล่ะปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ อาจจะมีโชคมีลาภกันในงวดนี้ก็ลูกก็บ่รู้คือกัน ก็เป็นแค่แนวทางเนาะ
ครับการนิมนต์อาจารย์ให้พร
ว่า
พี่น้องเฮาก็ได้ครับนิมนต์ครับ
เอา ตัวเลขนี่ก็เป็นแค่แนวทางเด้อโยมพ่อโยมแม่ก็ให้พิจารณากันเนาะ ลูกก็หวังว่าอยากให้มันถูกกันทุกคน แต่รับพรให้ลูกให้พระโชคลาภนี่ตัวเลขนี่ลูกก็ภาวนาให้พากันได้โชคได้ลาภกันทุกคนจะได้มีกินมีท่านกัน เหลือกินเหลือใส่ก็ได้ประท่านไปท่านเล็กท่านน้อยก็ดี เพราะว่ามันจะปีใหม่แล้วก็ขอให้สิ่งดีๆในปีจะเข้ามาปีใหม่นี้จง เกิดแก่โยมพ่อโยมแม่และครอบครัวของโยมพ่อโยมแม่ทุกผู้ทุกคนเด้อคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา สิ่งใดที่ว่ามันบ่ดีในปีเก่าก็ขอให้ถิ่มไปในปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามา ในการเงินการงาน ให้เจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขเด้อสาธุ
ส
สาธุ
สาธุ
าธุ
สาธ
สาธุ
ุ
ไปพิจารณาเบิ่ง